คนคนผมน่ะอยู่คนเดียวมานาน ผมเหงาและกลัวมาก เลยจากเมลอนเพกาวอ่ะ ผมกลัวผีมาหลอกหลอนอ่ะ ในนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมก็รู้สึกหลอนหลอนอ่ะ เมื่อที่ผมไม่มีนมๆไม่มีตุ๊กตาหรือว่าอะไรอื่นๆนี่นะครับ โอเค ไปไปรับชมก่อนนะครับ ไปครับ What is going on? Oh, oh. นั่นนายทำอะไรคะ เดือ ตอนตอนนี้ จะ แล้วก็ไปอันนี้นะ โอ้ พ่อเอิมยายยายอยู่ที่ห้องนอนเราหรือเปล่าเนี่ย ยาย